อ่านะครับ ตัวนี้ปัจจุบันอายุยังไม่ถึงสามขวบนะครับ นี่นะครับนี่คืองัวแดงอีกสายหนึ่งนะครับ ที่สามารถผ่าได้ทั้งสายมาริโอและสายอื่นๆนะครับ
บางคนชอบถามว่ามีลูกสาวมาริโอจะผสมอะไรฟังนะคะเกษตรกรริมสนามบางคนชอบบอกว่าผมมีลูกสาวมาริโอครับเจ
อ่า ครับ
มีลูกซันลูกรักอะไรก็แล้วแต่ นะคะ ผสมอะไรดีนะคะต้องบอกเลยนะคะตัวนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะคะที่จะมาปรับปรุงเรื่องโครงสร้างเนื้อหนัง
ใช่ใช่ครับ
นะคะโครงสร้างแล้วก็เนื้อหนังใช้หนูใช้คำว่าเนื้อหนังด้วยนะ
ให้ดูตูดนะ
ดูตูดใช่ใช่โครงสร้างเนื้อหนังนะคะแล้วตอนนี้ต้องบอกว่าน้ำเชื้อก็ค่อนข้างจะเดินดี
ครับ ใช่ใช่ครับ
นะคะใครที่ชอบมีคำถามเจ๊โทรมาแล้วลูกมาริโอจะใส่อะไรดีครับ
อ่านั่นแหละ
นะคะอันนี้เราต้องยอมรับความจริงเนาะถ้าเป็นลูกมาริโอแล้วเราก็ควรจะมาใส่สายที่ค่อนข้างต่าง
เราอยากให้ฉีกออกไปหน่อย
ใช่ใช่ตัวนี้เป็นลูกของ
อ่า
บูสอง
บูสองครับคือต้องบอกก่อนว่าทำไมเจ๊บอกว่าให้ฉีกออกไปลูกสาวมาริโอไม่ใช่ของไม่ดีนะคือของที่ดีและดีมากๆใช่
นะคะต้องบอกว่า สวยด้วยเป็นแม่บล็อกที่ดี
เป็นแม่บล็อกดีแต่เราต้องเปลี่ยนเอาแม่เนี้ยเอาพวกแม่เหล่านี้ครับเป็นแม่บล็อกที่ดีและผ่าสายครับ อ่าท่านสสชีวิตอยากพูดอะไรสักอย่าง บา บาวบาซินครับ
เอ่อสำหรับขออนุญาตนะครับ พี่น้องดูวัวตัวนี้นะครับบาวบาซินเนี่ย ไม่รู้วัวใครไม่รู้ครับแต่ว่าหน้าหูนี่เป็นบาซิน
ใช่ครับ
แต่ตัวเป็นบามัน วันนี้เนี่ยเราต้องพัฒนาวัวให้เป็นทรงนี้
ตัวนี้ครับท่านสสเดือนเดือนเมษาจะครบสามขวบ
นะครับ เดือนเมษาจะครบสามขวบนะครับเนี่ยยังไม่ถึงสามปีแต่ว่าฝากว่าถ้าจะพัฒนาวัวต่อจากนี้ไปนะครับ จะพัฒนาวัวต่อจากนี้ไป ซึ่งเราเล่นวัวผิดมาหลายปี ก็คือมีแต่หัวกับหู ข้างหลังนี่เป็นโครง มันขายไม่ได้ มันขายไม่ได้เลี้ยงยังไงก็ไม่อ้วน นะครับเราต้องมาพัฒนาตรงนี้ ให้ได้หน้า ได้หูสวยหน้าโหนกโครงสร้างดีแล้วก็ให้มีเนื้อด้วย นะครับถ้ามันไม่สวยก็เอาไปขุนครับ ถ้ามันสวยก็เอามาเล่นต่อ เอ่อถ้าไม่สวยก็ไปเป็นเนื้อ นะครับอันนี้คือลักษณะที่เราจะเล่นต่อไปจาก อินดูบราซิลต่อจากนี้ไปเพราะว่าสุดท้ายเนี่ย รถจากคันละสิบล้านห้าล้านสามล้านสองล้านถ้าลงถนนไปเนี่ยก็คือเศษเหล็กโลละบาท วัวก็เหมือนกันจะตัวกี่ล้านเจ้ารักผมแปดล้านขึ้นผสมพันธุ์นี่น้ำเชื้อลงทีเดียวขาหักไม่ได้สักบาท นะครับเราเราเล่นวัวและพัฒนาวัวให้ได้หน้า ได้หูแล้วก็ได้โครงสร้างได้เนื้อด้วยนะครับอันนี้พี่น้องดูตัวนี้นะครับขอบคุณครับ
ครับถูกใจไหมครับถูกใจปรบมือครับขอบคุณท่านสสด้วยครับ
วันนี้มาเต็มมาเต็มนะคะบาวบาซินมาเต็ม
ใช่ครับ
นะคะบาวบาซินมาเต็มเลยนะคะเนื้อหนังสุดยอดดูตูดติมอติ
ใช่ครับแล้วดูน้ำหนักเยอะนะตั้งแต่วัวยังไม่ถึงสามขวบแต่กระทู้ขาสังเกตขานะครับเป็นวัวที่มีกระทู้ขาที่ตั้งตรงรับกับน้ำหนักจำนวน
ตูดเนาะ